นี่ครับที่หันหลังให้เบอร์สามนี่คือกอเยะนะครับ กอเยะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะครับคู่นี้ชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทนะครับเป็นคู่เอกของรายการของค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับ กอเยะเสิร์ฟครับอุ้ยเสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตไปแล้วครับ พี่แว่นโทษทีพี่พี่แว่นพี่แว่น กอเยะเตะอุ้ยหยอดครับลูกนี้เอาแล้วสิครับเก่งมากครับเตะอุ้ยเรียบร้อยครับลูกนี้
ค่ายมะขามขอนแก่นได้แต้ม
กายค่ายมะขามขอนแก่นได้แต้มครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ คู่นี้นะครับก็คือเจอกันระหว่างกอเอียะกับเก่งค่ายบ้านมะขามนะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ แฟนคลับก็เชียร์ได้นะครับ กอเอียะเตะครับอุ้ยเตะติดบล็อกของเก่งครับ
ม่อนเก่งบ้านมะขามได้แต้ม
อือหือก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เสิร์ฟ ยกกอเอียะเตะโอ้โหเตะคอมบล็อกเลยครับเก่งบ้านมะขามบล็อกไม่ถึงครับ ศูนย์ต่อสอง เสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีหรือเปล่าครับโอ้โหยกเก่งมากครับเตะโอ้เรียบร้อยครับก็เยบล็อกดีครับลูกนี้
โกมลกอเอียะได้แต้ม
คือคู่เอกของรายการนะครับ เสิร์ฟ ยกเก่งมากครับเตะโอ้โหเตะเป็นยังไงครับโอ้โห เตะแค่ประคองครับลูกนี้ ก็ชิงเงินรางวัลสนามเสรีไทยสามสิบแปดนะครับก็มีทุกค่ำคืนของคืนวันศุกร์และคืนวันเสาร์นะครับจัดโดยฟูลออริจินอลนะครับ โอ้โหลูกนี้ก็เยอะเตะติดเน็ตครับลูกนี้
มะขามได้แต้ม
โอ้ โอ้เสิร์ฟดีครับโอ้โหเสิร์ฟดีครับขอนแก่นเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้
เก่ง
โอ้
บ้านมะขามได้แต้ม
เก่งบ้านมะขามได้แต้มครับ สี่ต่อหนึ่งครับ เก่งบ้านมะขามเสิร์ฟอุ้ยเสิร์ฟยอดครับอู้เรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โห รู้สึกว่าแตกง่ายมากครับทาง เอ่อของกอเยะ กอเหลี่ยมนี้คือเสิร์ฟฟรีไม่มีเอ่อเสิร์ฟฟรีมีบล็อกนะครับเกมสิบห้านะครับชิงเงินรางวัลหกหมื่นบาทนะครับ ยกกอเยะเตะอุ้ย เตะดีครับลูกนี้ครับสุราษฎร์สามร้อยสามท่านนะครับ มะขามเปิด เก่งเตะโอ้ยเตะดีมากครับลูกนี้ โอ้ยเจ้าเก่งนี่คือเด็กแค่ม สี่ ม ห้าเองนะครับ ห้าต่อหนึ่งครับ ขอนแก่นเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟลูกนี้ออกครับ โทษทีนะพี่ผมขอถ่ายตรงนี้หนึ่งต่อห้าครับ ก็อย่าเสิร์ฟ เสิร์ฟเก่งมะขามเปิดตัวยกเตะเตะโอ้โหเป็นไงครับลูกนี้ ลูกตะกร้อดีครับลูกนี้ มาแล้วครับสองต่อห้าครับ โอ้โหสองต่อห้าครับ ไว้เสิร์ฟ เก่งเปิดยกเก่งเตะโอ้หยอดครับโอ้โหลูกนี้หยอดดีมากครับลูกนี้ โอ้โหรับเกมลุก
มันกล้าไหม
แต่ละสองฝั่งเป็นยังไงครับก็เยเปิดโอ้ยเปิดผิดครับลูกนี้อ้าวเก่งยกเอาทำไง กูหยอดครับ เตะโอ้ เตะดีครับลูกนี้ อืมกมลบอกแฟนครับบอกกมลห้าวน้อยห้าวน้อย <laughs> เอ่อระหว่างกอเอียกับเก่งบ้านมะขามนะครับสองสองนะครับโอ้เปิดยกเก่งเตะโอ้ยติดบล็อกกอเอียครับมาแล้วครับแต้มสามต่อห้าครับ โอ้โห สามต่อห้า กอเอียเสิร์ฟ เสิร์ฟครับโอ้เก่งเปิดยกยกเก่งมากครับเตะอุ้ยเตะดีครับลูกนี้ อืม ห้าต่อสามครับฝ่ายขอนแก่นเสิร์ฟเสิร์ฟกมลเปิดกมลยกเก่งโอ้ยเก่งบอกไม่ติดครับลูกนี้โอ้กอย กอยกอยเสิร์ฟครับสามต่อห้าครับ เสิร์ฟเก่งเปิดยกเก่งเตะโอ้ยเตะดีครับลูกนี้โอ้ยขอนแก่นสู้ๆห้าต่อสามครับ ฝั่งขอนแก่นเสิร์ฟ ขอนแก่นเสิร์ฟก็ยะเปิดกมลยก เตะโอ้ยกอยะเตะดีมากครับลูกนี้ โอ้ย ยกเข้าจุดพอดีกอยะบอกสาใจ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้เสือแว่นเมียฉีด
จัดไปจัดไปพี่เสือบอกแล้ว
เสือแว่นเมียฉีดแล้วครับตอนนี้ กอยะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟ ยกเก่งมากครับเตะโอ้ยเตะดีครับกมลทำยังไง เตะโอ้ย ลูกนี้ถือว่าสุดยอดของ ค่ายซีโอเลยครับโอ้ยเสือแว่นสาใจครับลูกนี้โอ้ สี่ต่อห้าครับ ซีโอเสิร์ฟ เสิร์ฟแล้วครับโอ้ ขอนแก่นเปิดขอนแก่นยกขอนแก่นเตะโอ้ยลูกนี้ โอ้ยลูกนี้เตะดีครับมา ลูกลูดลำตัวลงของเอ่อลูดลำตัวของโกเยะลงนะครับ ของซีโอครับขอนแก่นเสิร์ฟโกเยะเปิดกมลยก โอ้ยลูกนี้ โอ้ยกอเยะต้องแก้แต่ว่าปัญหาคือเจ้ากมลนี้ ชงไม่ได้เรื่องครับลูกนี้ ขอนแก่นเสิร์ฟครับหกต่อสี่ เสิร์ฟกมลยกกอเยะ เตะโอ้ยเตะดีครับลูกนี้เตะคอมบล็อก ขอนแก่นเดินสาย ครับ กอเอียะเสิร์ฟ เสิร์ฟแล้วครับโอ้ขอนแก่นเปิดขอนแก่นยก เตะอุ้ยเตะดีด้วยครับลูกนี้ อืมก็คือเป็นค่ายขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นเสิร์ฟ โอ้ยกก็เย็ดเตะโอ้หยอดครับลูกนี้โอ้ยหยอดมิดครับลูกนี้ อืมถือว่าหยอดหยอดใช้ได้เลย สี่ต่อหกครับซีโอเสิร์ฟ ซีโอเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีครับ เก่งทำไงกระทืบครับโอ้ยังอยู่ครับ โอ้โหยังอยู่หรือเปล่าครับ
โอ้กรรมการก็ชี้แล้วหน่อย
โอ้ แต้มนี้คือขอนแก่นได้เสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับหกต่อสี่ เกมสิบห้านะครับชิงเงินรางวัลหกหมื่นบาทขอนแก่นเสิร์ฟเสิร์ฟครับซีโอยกซีโอ เตะโอ้ยเตะคอมบล็อกเลยครับลูกนี้เออ โอ้โห ถือว่าสนามเสรีไทยสามแปดเราครับ ขอนแก่นเปิดขอนแก่นยกขอนแก่นเตะโอ้ยเตะดีครับลูกนี้ โอ้เตะดีครับ นะครับขอนแก่นเสิร์ฟครับ เสิร์ฟ ซีโอยกซีโอเตะครับโอ้ยเตะข้อมหัวไปเลยครับลูกนี้ โอ้ ซีโอเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ซีโอเสิร์ฟครับโอ้หยอดอุ้ยขอนแก่นเปิดเตะครับเตะโอ้ยเตะดีครับลูกนี้
ในมือไปเข่าผู้คนบ่
โอ้
ผู้เข่าไอ้มังกรบ่
หกต่อสี่ครับ ขอนแก่นเสิร์ฟเสิร์ฟเยสเปิดคนยกสี เตะโอ้ลูกนี้ ออกครับลูกนี้ครับโอ้ย อืมกอเอียรู้สึกว่าหลังๆมานี้มากลับมาคืนสู่สนามเสรีไทยสามแปดนี้รู้สึกว่าจะเตะออกเยอะนะครับ ขอนแก่นเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟเสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้ ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงนะครับ ซีโอเสิร์ฟครับขอนแก่นเปิดโอ้ยหลุดหรือเปล่า อุ้ยโอ้ยลูกนี้ขอนแก่นเตะวืดครับอืม ซีโอเป็นฝ่ายได้แต้มครับห้าต่อเจ็ดครับก็ ซีโอเสิร์ฟครับ
บักบอลยัง
ซีเสิร์ฟขอนแก่นโอ้ขอนแก่นโอ้ยเสิร์ฟ เสิร์ฟใส่ขอนแก่นลูกนี้ขอนแก่นแตกครับลูกนี้ เอาแล้วสิครับเป็นแต้มหกต่อเจ็ดครับอืมนะครับ ซีโอเสิร์ฟครับซีโอเสิร์ฟขอนแก่นเปิดขอนแก่นยก ขอนแก่นเตะโอ้ยเรียบร้อยครับแต้มเสมอแล้วครับเจ็ดต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้เอาแล้วสิครับเอาแล้วสิครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลหกหมื่นบาทนะครับ ซีโอเสิร์ฟปูเสิร์ฟโอ้เรียบร้อยครับโอ้สามลูกติดกันเลยครับใส่ตัวชงของขอนแก่น โอ้โห ลูกนี้ โอ้ โอ้โหดูบรรยากาศนะครับโอ้แฟนคลับเพียบเลยครับตอนนี้ แปดต่อเจ็ดครับ ซีโอเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเฟียวเสิร์ฟขอนแก่นเปิดขอนแก่นยกขอนแก่นเตะอุ้ยเตะดีครับลูกนี้ โอ้ย เนี่ยครับ ขอนแก่นเสิร์ฟครับ ขอนแก่นเสิร์ฟโอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้ย มุมเดิมโอเคครับโอเคโอเค อ๋อบอนใช่ไหม อ๋อม่อนขอนแก่นนะครับก็ถือว่าคู่นี้สูสีครับก็เยเตะอุ้ยเก่งบล็อกดีครับกมลเปิดกมลยกก็เยเตะอุ้ยยังยอดครับโอ้ยเจ้ามอนเจ้ามอนรับไม่ทันครับโอ้ย เสรีไทยชัดเจน แปดต่อแปดครับซีโอเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟโดยกอเยะนะครับ กอเยะเสิร์ฟครับโอ้เก่งเปิดม่อนยกเก่งเตะอุ้ยยังอยู่หรือเปล่าโอ้ย โอ้ยนิดเดียวครับอืม เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นฝ่ายขอนแก่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ แปดต่อแปดครับขอนแก่นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟโดยเจ้าม่อนม่อนเสิร์ฟอืมกมลเปิดกมลยกก็เยะเตะยอดอุ้ยกมลบักสะใจมากลูกนี้ โอ้โหถือว่า แปดต่อแปดครับซีโอเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ก็เยะเสิร์ฟครับลูกนี้ม่อนเปิดม่อนยกเจ้าเก่งเตะโอ้ยเตะวืดครับลูกนี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าเก่งบ้านมะขามจะเตะวืดลูกนี้ โอ้โหเอาเลยสิครับ ซีโอเป็นฝ่ายเสิร์ฟเก้าต่อแปดเสิร์ฟโดยกอเยะกอเยะเสิร์ฟ ม่อนเปิดม่อนยกเก่งเตะอีกแล้วครับรู้สึกโอ้ยลูกออกครับลูกนี้ อืม ยาวๆม่อนเสิร์ฟครับ ม่อนขอนแก่นเสิร์ฟครับอูเสิร์ฟก็เยะเปิดกมลยกก็เยะตีหัวโอ้ยไม่ลงครับอ้าวเก่งทำยังไงเก่งเตะดีโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้เอ่อเจ้าเก่งขอนแก่นไม่ลงทางครับแบบสะใจมากครับโอ้โห เก้าต่อเก้าครับ โอ้โหถือว่าแต้มสูสีมากครับ ขอนแก่นเสิร์ฟก็เยะเปิดกมลยกก็เยะ เตะโอ้ยอดอีกแล้วครับลูกนี้ โอ้โหไอ้เจ้าเอียเหลือบมองนิดนึงแล้วก็หยอดแล้วครับโอ้ย เปิดเสิร์ฟอ้าวเก่งโอ้โหเก่งหลุดครับลูกนี้เก่งบ้านมะขามหลุดครับลูกนี้ โอ้โห ไม่น่าจะหลุดเลยครับเก่งบอกเซ็งมากครับลูกนี้ ซีโอเซิร์ฟโอ้ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ อย่าลืมกดแชร์กดม่อนเสิร์ฟครับ ม่อนเสิร์ฟอุ้ยเสิร์ฟดีหรือเปล่าอู้ก็เยี่ยงัดขึ้นมาได้ก็เยี่ยซันแบ็กโอ้ยลูกนี้ โอ้โห ก็เยี่ยซันแบ็กติดเน็ตครับลูกนี้ โอ้โห เสียแว่นบอกเสียดายจริงๆเลย สิบต่อสิบ ม่อนขอนแก่นเสิร์ฟ เสิร์ฟ เสียครับเลยเส้นครับไม่ได้ครับลูกนี้ อืม ปะก็เยเสิร์ฟ เติมมัน มันเป๋นิดนึงอ้าวเจ้าเก่ง เก่งยอดเหมือนกันครับอืมเก่งบอกสะใจมากลูกนี้ อืม สิบต่อสิบ ก็กันเสิร์ฟเอียเปิดกมลยกก็เอีย เตะแล้วครับโอ้ลูกนี้ออกครับ ไม่น่าจะเตะออกเลยเสียแว่นบอกเจ้าเอี้ยเอ้ยลูกง่ายๆแก่นนำแล้วนะครับสิบเอ็ดต่อสิบเสิร์ฟเลยเจ้าบอลเสิร์ฟเลยครับ ก็เอี้ยเปิดกมลยกก็เอี้ยเตะยังอยู่หรือเปล่าโอ้ยยังอยู่ครับ เก่งแก้ว กมลยกก็เอี้ยเตะโอ้ยลูกนี้กมลเตะเอ้ย ก็เอี้ยเตะออกอีกแล้วครับโอ้ย โอ้โห ม่อนเสิร์ฟ ม่อนเสิร์ฟก็เยเปิดโอ้เปิดไม่ออกครับเล่นเองแล้วครับก็เยเตะโอ้เอาอีกแล้วครับ เอาเจ้าเยเตะติดเน็ต โอ้โห ทำเสียคนเดียวสามแต้มติดกันเลยครับเจ้าเย โอ้โห สิบสามต่อสิบม่อนเสิร์ฟม่อนเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟหยอดครับกมลงัดขึ้นกมลยกก็เยเตะโอ้ยลูกที่สี่ครับ โอ้โห กอเยเตะติดเน็ตอีกแล้วครับโอ้โห สองลูกก่อนหน้านั้นเตะออกสองลูก แล้วมาลูกเมื่อกี้เตะติดเน็ตลูกล่าสุดเตะติดเน็ตอีกโอ้โห ขอนแก่นเอาแน่นอนก็ประมาณนะครับแต้มเดียวเกมครับสิบสี่ต่อสิบครับ มอนเสิร์ฟมอนเสิร์ฟหมูเสิร์ฟอีโอเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นฝ่ายขอนแก่นชนะนี่ครับ
สุดยอดครับพี่
โอ้โหครับ โอ้นี่แหละครับเสร็จแล้วก็ จับมือจับไม้กันทักทายกันขอโทษขอโพยกัน นี่นะครับ คือเจ้าเก่งขอนแก่นแห่งบ้านมะขามเป็นไงบ้างครับวันนี้
ยอดครับ
เออเตรียมตัว
อาทิตย์หน้าจะให้เดียวครับอาทิตย์หน้าจะให้เดียว
แฟนคลับแฟนคลับจากขอนแก่นเยอะแยะเลยเบาอีสานเบาอีสาน
บ่บ่ได้บ่บ่ได้
เบาอีสาน